ปาดแดดตอนบ่ายสาม เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งผักราคาถูกนำกันนะครับผมอยู่ซูเปอร์มันเป็นมันเป็นซูเปอร์ขายผักเลยนะครับผมพี่น้องไปเบิ่งพวกบักถั่วบักแตงนะครับผมช่วงนี้บักถั่วบักแตงก็ค่อนข้างที่สิหลายแล้วนะครับผมคิดว่ามันจะมีพวกราคาถูกๆหลายนะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆครับผมพี่น้องเราจะให้เบิ่งอุณหภูมิว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้อุณหภูมิสามสิบห้าองศาครับแต่ว่าก็ขึ้นเตือนแจ้งเตือนสีแดงอยู่นะครับผมพี่น้องให้ระวังความร้อนจัดจังหวัดไอเจนะครับผมนี่เพราะว่ามันจะเป็นโรคอย่างก็ฮิสโตฮิสเตอย่างเขานี่แหละนะครับผมไป โอ้ยสวรรค์แดด <laughs> แดดคักแดดแน่ครับผมมันเบิ่งพี่น้องโอ้ยคันสิไปตอนบ่มีแดดกะซูเปอร์ก็สิปิดก่อนนะครับผมเพราะว่าซูเปอร์นี่ก็สิปิดเร็วแน่จักหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันปิดตอนหกโมงนะครับผมซูเปอร์ขายผักมั่งนี้นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาทุกคนไปเบิ่งกันว่าผมสิได้ผักราคาถูกคือจังสมใจคิดไว้บ่นะครับผมแต่ว่าคิดว่าช่วงนี้ผักราคาถูกๆน่าจะหลายนะครับผม เราต้อง ประหยัดประหยัดนะครับผม <laughs> ไปให้เบิ่งนำกันเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเฮ็ดเป็นคลิปพาทุกคนไปหาซื้อผักราคาถูกๆอยู่ซูเปอร์เอคอปนะครับผมพี่น้องมันจะเป็นพวกผักที่เขาเอาไปขายราคาถูกๆค่อนข้างที่จะสิหลายเนาะสาสาทุกปีนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีไปนะครับผมพวกบักถั่วพวกบักแตงพวก ผักอีหยังต่างๆพวกหอมรุงหอมแดงพวกนี้จะ ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับผมพี่น้องเพราะว่ามันเป็นช่วงเป็นช่วงของมันเพราะว่าช่วงนี้สังเกตเบื้องตามสวนผักคนญี่ปุ่นบักถั่วก็หลายแล้วบักแตงก็หลายแล้วนะครับผมแต่ผมคิดว่า ราคาถูกราคาย่อมเยาราคาประหยัด ที่เคยซื้อมาปีกายปีก้อนนี่ก็ คิดว่าน่าน่าจะเริ่มมีวางขายแล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งกันว่าผมจะซื้อของเบิดเท่าไหร่นะครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะว่าจะใส่งบประมาณเบิดไปประมาณจากเซงจากเยนนะครับผมพี่น้อง <laughs> กะสิไปซื้อแต่ผักไอ้ซื้อนะครับผมกะ ไม่รู้หรอกว่าสิได้ได้แต่ผักบ่แต่ว่าซูเปอร์นี่มันจะมีปีกไก่น้อยพร้อมตัวปลายปีกมันนะนะครับผมราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกพร้อมนะครับผมคันมีกะสิเอาอยู่คันเห็นเรากินราคาถูกๆกะสิหยิบมานำอยู่เดี๋ยวถ้าไปรอลุ้นกันว่า สิเบิดเท่าใดนะครับผมพี่น้องที่ใส่งบประมาณเบิดไปเท่าใดนะครับผมเดี๋ยวผมให้เพิ่งภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเขานะครับผมอันนี้เขาน่าจะใส่บักทั่วนะครับผมพี่น้องใส่บักทั่วเหลี่ยงหรือใส่อย่างบ่รู้นะครับผมน่าเป็นน่าจะเป็นบักทั่วเขียวนะครับผมพี่น้องนี่ทั่วนันเตาไปสั้นนี่ครับผมนี่ตอนนี้เขาปั้นนาแล้วนะครับผมหลังจากที่เขาเกี่ยวเข้าบาเล่ออกเนาะตะกี้ฟังซ้ายที่เป็นข้าวบาเล่อยู่ตอนนี้อันนี้อันนี้เป็นข้าวเป็นข้าวสวยข้าวเจ้าข้าวเหนียวอยู่นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวหลังจากไปซื้อของมาแล้วผมสิกลับมาแวะรีวิวทุ่งนาบ้านเขาให้เบิ่งนะครับผมพี่น้องว่าระบบการเป้งน้ำเข้าบ้านเขาระบบการไอเอาน้ำเข้านาบ้านเขามันเป็นจังไดแล้วผมจะให้เบิ่งอันนึงนะครับผมพี่น้องเสียว่าคันท่ามันบ่สมบูรณ์คันท่ามันบ่อีหลีแหน่แดงสิบ่เกิดตามให้นาตามไอ้แม่น้ำต่างๆกันบ่นะครับผมญี่ปุ่นเต็มให้นาเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายสู่เบิ่งนะครับผมไปบ่ต้องว่าหลายใหญ่ห้างครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ซูเปอร์เลยนะครับผมแต่ว่าขอออกตัวไปก่อนนะครับผมสำหรับการถ่ายคลิปในซูเปอร์ผมจะเอากล้องใส่ตัวนี้ไว้นะครับผมพี่น้องผมจะเอากล้องใส่มั่งตัวนี้ไว้แล้วผมก็ที่ถ่ายว่าออกไปนะครับผมแต่ว่าขอออกตัวขออนุญาตบางมุมกล้องนะครับผมบางอย่างมันกะสิบ่ smooth ตาปานใดนะครับผมพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลาเราไปจับกล้องถ่ายมันจะบ่สะดวกสบายปานใดนะครับผมหวังว่าพี่น้องสิเข้าใจกันนะครับผมไปไปเจอกันอยู่ซูเปอร์ครับผมแวบฮอดแล้วครับผมพี่น้อง ฮ้อนครับผมฮ้อนแล้วเดี๋ยวล็อกรถสักก่อนครับผมไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ข้างในครับเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศสู่เบิ่งนะจะเบิ่งราคาของพร้อมนะครับผมว่าราคาเท่าใดถูกบ่แพงบ่นะครับผมเจอกันข้างในครับไปครับผมบัดนี้เราหาเลาะเบิ่งผักกันครับโอ้คนละโลกกันเลยครับผมพี่น้องตื้อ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 เดี๋ยวเรามาเบิ่งราคาผักนำกันมันจะถูกหรือมันจะแพงมันจะมีราคาผักราคาถูกๆบ่นะครับผมมันก็บักเขียนี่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 บักเขียพันธุ์นี่แหละผมอยากได้นะครับผมนี่มันเป็นตาอ่อนดีไหมอันนี้ราคาเจ็ดสิบเยนครับผมเนี่ยรวมรวมภาษีแล้วอยากได้ไปปลูกอยู่ผักเขียพันธุ์นี่แหละ เห็นปะผักเริ่มเบิดแล้วเด้ครับ อันนี้พริกหยวก ร้อยเจ็ดสิบเยน โอ้ เออขนาดว่าเจ้าของมาเร็วแล้วเด้ ผักยังเหลือน้อยๆนะครับผมเดี๋ยว ผมจะลองเบิ่งปีกไก่น้อย มันจะมีปลายปีกขายอ่ะพี่น้องอยู่นี่นะ แต่ว่ามาเมื่อนี้บ่มีละ ไม่มีครับผม บ่มีเลยมื้อนี้ ปกติแพ็คบักง่ายแพ็คละเกือบโลพุ่นครับผม แพ็คละเกือบโลพี่น้องร้อยกว่าเยนนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าคนประเทศเขาน่าจะบ่กินนะครับผม หายางเราบางต่อถ้าพอบอกอืม อืมอืมโอ้ นี่เห็ดเข็มครับผม ราคาแปดสิบแปดเยนครับผมเอาไปอันนึง เห็นว่าได้ของถูกแล้วครับ มันสิมีแนวผมอยากได้บ่น้อ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งราคาผัก โอ้อันนี้แพงอยู่สลัด สลัดตัวนี้นั่น สองร้อยเยนพุ่นนะครับผมพี่น้องร้อยเก้าสิบแปดเยนมาเด้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเงินไทยให้เบิ่งนะครับผมราคาของเท่าใดเท่าใด เออผักอันส้มนี่ยากแพงแดอยู่นะครับผม อันนี้ข้าวโพดนี่ยัง ข้าวโพดตัวนี้สามร้อยอันนี้ข้าวโพดฝักละ ฝักละเท่าไหร่ ฝักละสองร้อยสามสิบแปดเยนเลยเหรอ สองฝักสามร้อยเก้าสิบแปดเยนโอ้แพงอยู่ แพงแพงครับ อันนี้มะละ นี่ครับผมมะละหน่วยหนึ่งอะพี่น้อง หน่วยนี้ราคาร้อยสามสิบเยนพอดีนะครับผมมะละนะ แพงอยู่ ก็แสดงว่าผักราคาถูกๆยังบ่ทันได้มีใช่นะครับผม อืม อันนี้บักแตง คิวริ สองร้อยสิบสามเยนครับผมพี่น้องได้สามหน่วยโอ้แพงอยู่แพงอยู่ ของยังบ่ทันได้ถูกแค่ครับผมผิดพลาดเลยวะ อืม อย่างผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้งครับ ราคา ร้อยห้าสิบเยนพี่น้องถือว่าแพงอยู่เดะนะบ่ซื้อดอกผมมีผมปลูกกินอยู่ เออว่ะผัก ผักยังบ่ทันได้ลดราคาครับผมผักก็ค่อนข้างที่สิราคาแพงอยู่ถือว่าอกหัก อันนี้ถั่วฝักยาวครับผมนี่ ถั่วฝักยาวเท่าใด ถั่วฝักยาวร้อยสามสิบเยนครับผมพี่น้องถ้าคิดได้หลายเดะนะแพงอยู่แพงอยู่ เอ้าของผักคือแพงอะ อืม ผิดคาดเลยวะพี่น้อง อันนี้ขึ้นช่ายก็ร้อยแปดเยนพุ่นครับผม อันนี้จะเป็นบักฟักครับผม บักต้นบักฟักครับ สองร้อยกว่าเยน สองร้อยเยนครับผม เอ้า ผักยังแพงอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมไปซื้อไข่จากแผงก่อนบ่เอาดอกผักนะ มาไทยเบิ่งซื้อนะครับผม ที่เรียกว่าที่เจอผักพวกราคาถูกๆคันไหมพี่น้อง แต่ว่าผักราคาค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งไข่ไก่กัน ไข่ไก่ราคาเท่าไหร่นะ หกร้อย นี่ครับผม ไข่ไก่แผงนี่ได้ประมาณยี่สิบกว่าหน่วยแหละครับผมพี่น้องเดี๋ยวหาเบิ่งจำนวนมันกันเลย กึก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 ไม่เห็น นี่ครับผมถือว่าได้หลายอยู่ หกร้อยเยนครับผมรวมภาษีแล้วนี่ เอาไข่แผงหนึ่ง อืม ได้ไข่หนึ่งแผง เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะเบิ่งอีก เดี๋ยวไปซื้อน้ำกินก่อนครับผมบ่ไหวร้อนครับ ร้อนโพด โอ้ เดี๋ยวเราสิพาไปย่างเบิ่งโซนโซนผลไม้อยู่นะครับผม ถ้ามันถูก ถ้าผักแพงแล้วถ้าผลไม้ถูก อันนี้จะเป็นพวกอาหารสำเร็จพวกข้าวกล่องนะครับ อืม อากาศมันร้อนเกินบ่ไหวครับ อันนี้จะเป็นโซนพวกของฝาก รอพนักงานเขาเติมของกัน จะเอาฝั่งนั้น ผมย่างมาฝั่งนี้เราก็ย่างมาฝั่งนี้ เราต้องทำเวลาครับ เอาน้ำชาไปดับร้อนครับ อันนี้ราคาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดเยนครับผม แซ่บหอมดี อันนี้จะเป็นพวกโซนข้าวกล้องครับ เริ่มเบิดแล้วเด้ครับผมนะ เริ่มจะบ่มีของแล้ว ปกติอยู่ซูเปอร์นี่นี่เขาจะเฮ็ดอาหารให้ชิมพร้อมพี่น้อง พวกของกินเขาน่ะ เขาจะเฮ็ดให้เราชิมนำนะครับผม คือผมเคยเคยมาชิมอยู่ กินจนอิ่มพู้นแหละครับผมตะกี้ โอ้พลาดเลยวะบ่ได้ปีกไก่น้อยครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งราคาพวกเนื้อสดอยู่นี่ดู อันนี้มันจะลดราคานะครับผมพี่น้องนะครับ มันติดป้ายเหลืองสินะครับผม คือว่าของลดราคาเขานะครับ อืม แต่ก็ยังแพงอยู่นะ สี่ร้อยห้าร้อยเยนครับผม แล้วผมตั้งใจมาเอาปีกไก่มื้อนี้ กับมาซื้อบักถั่วกับบักแตงแต่ผักค่อนข้างที่จะแพงอยู่ก็เลยบ่เอาเทื่อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งซุ้มอาหารทะเลครับ อาหารทะเลเป็นยังไงบ้าง หอยปูปลา อืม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  อันนี้ปลาหมึกครับผมนี่ โอ้พันเยนพุ่นนะพี่น้องพันร้อยเยนพุ่นครับ แพงแพง คันอยากกินพวกอาหารทะเลถูกๆเนี่ยอย่างน้อยไปซูเปอร์ที่ว่าลงสถานีไดมอนด์เด้อครับผมผู้ใดอยู่แถวๆผมอะ พวกอาหารทะเลพวกไอ้พวกกุ้งพวกอิหยังพวกปลาหมึกแล้วก็พวกไอ้พวกปลาทะเลนะ นะครับผมลองไปซูเปอร์นั่นเบิ่งนะครับผมราคาพอฟังนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งบักแตงโมราคาบักแตงโมครับ <laughs> บักแตงโมหน่วยนี้ราคาสามพัน สามพันเยนพอดีนะครับผม เฮ็ดงานสามชั่วโมงพี่น้องสิได้บักแตงโมหน่วยหนึ่ง อันนี้แปดร้อยน้อยน้อยนี่แปดร้อยแปดสิบเยนครับ มันสุกอยู่ติมันคือเป็นสีจั่งซี้วะ อันนี้แปดร้อยเยนครับผม น้อยน้อยแปดร้อยเยนถูกสุดเท่าใดวะถูกสุด ถูกสุดหกร้อยสี่สิบเจ็ดเยนครับผมพี่น้องถูกสุดแล้วผมคิดว่ามันน่าจะบ่แม่นบ่แม่นบักแตงโมแก่วะมันเป็นบักแตงโมอ่อนหรือว่าสายน้ำผึ้งบ่ เดี๋ยวแปลเบิ่งกันเด้อครับผม มันก็อ่านบ่ออกเดะอ่านออกแต่ตัวฮู้ว่ามันบักแตงโมซื่อ เดี๋ยวผมจะแปลให้เบิ่งนะครับผมว่ามันคือแตงโมสายพันธุ์อิหยังมันก็เป็นสีจั่งซี้ แตงโมมะระสีแดงบ่แม่นสายน้ำผึ้งครับ มันน่าจะเป็นบักแตงโมอ่อนนะครับผม นี่แหละเวลามาซื้อของซื้ออิหยังคันเว้าเขาบ่รู้เรื่องก็ใช้แปลภาษาเอานะครับผมพี่น้องอย่าไปฝืนเจ้าของ แฮ่งเว้าไปหลาย แฮ่งเว้าไปหลายชีวิตเปลี่ยนเด้ครับผมอันนี้องุ่นนะครับผม อันนี้ราคาสองพันสี่ร้อยเยนพอดีประมาณครึ่งกิโลครับผมนี่ โอ้ องุ่นองุ่น อือฮึแต่ว่าผลไม้อยู่ญี่ปุ่นนี่ราคาก็ค่อนข้างที่จะสิแพงแด่เด้อครับผมผลไม้แพงนะครับอยู่ญี่ปุ่นนี่ขอบอกขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ บ่รู้ว่าประเทศอื่นเป็นคือกันบ่แต่ผมรู้สึกว่าญี่ปุ่นนี่ผลไม้โคตรแพงเลยแพงกว่าบ้านเราบักหลายเลยนะครับผม ก็สิประมาณนี้ล่ะมั้งเนี่ยครับผมแนวอยู่แนวกินผมก็ได้บ่ได้หยังดอกได้แต่ไข่กับเห็ดกับน้ำชานะครับผม เพราะว่าราคามัน มันแพงนะครับผมพี่น้องซื้อบ่ได้ดอกนะครับผมเขาสิมาซื้อบักถั่วบักถั่วก็ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ อันนี้จะเป็นหมากอิหยังครับ ว่ามันว่าว่ามันนึกว่ามันบักสาลี่บ่แม่นตัวเนี้ยโมโมะมันคืออิหยังวะ บ่เคยกิน อันนี้จะเป็นบักสาลี่ครับผม สาลี่สามลูกนี่เจ็ดร้อยสามสิบเยนครับ ถูกลูกละประมาณ ลูกละสองร้อยกว่าเยน เอามามุมนี้ เอามาหมกแตงโมเปียงนี่ครับ แตงโมเปียงเดียวนี่นะครับผมพี่น้องราคาสี่ร้อยสามสิบแปดเยนประเด็นอันนี้ยังไม่ได้รวมภาษีเลยนะรวมภาษีแล้วสี่ร้อยหกเยนบอกว่าแม่น รวมภาษีแล้วก็ประมาณสี่ร้อยเจ็ดห้าร้อยเยนครับผม <laughs> แพงวะเปียงเดียวเลยครับ อืมอืม โอ้ยแอปเปิลติ แอปเปิลราคาเท่าไหร่ โอ้ อันนี้แอปเปิลลูกละสองร้อย สองร้อยหกสิบแปดเยนครับผมพี่น้องเกือบสามร้อยเยนพอดีนะครับไม่รวมภาษีแล้วนะ สายพันธุ์อิหยังก็สิมาแพงแท้ แต่อันนี้สามหน่วยยังราคาเจ็ดร้อยแปดสิบเยนนึงครับผมนี่ อืม นี่แหละจังผมว่าล่ะผลไม้ค่อนข้างที่จะราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม ว่าผู้ใดมีหม่องราคาถูกๆแถวโตโยต้าจั่งซี้ก็แนะนำเนี่ยนะครับผมพี่น้อง บ่ค่อยบ่ค่อยได้กินผลไม้เลยมาอยู่ญี่ปุ่นนะครับผมผลไม้แพงซะเหลือเกินบ่กล้าซื้อครับ <laughs> อืม เอาเรียบร้อยครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละผมก็สิไปจ่ายเงินแล้วล่ะครับผม ก็สิได้ส่ำนี้ล่ะนี่
はい、いらっしゃいませ。
โอ้ 袋一枚です
ありがとうございます。はい。
อ่าถุงเราก็ต้องได้ซื้อเอานะครับ
はい、こちらですね。
はいถุงละห้าเยน
はっぴゃくいちえんですね。こちらでお願いします。そこ乗せていいかしら。
はいはい
はい、ありがとうございます。
หาเงินจ่ายก่อน นี่ครับผมจ่ายเงินซุมื้อนี้สะดวกสบายแต่ที่ญี่ปุ่นนะ นะครับ
お支払い金額を確認し、
ครับ แปดร้อยหนึ่งเยนครับผม
よろしければ画面の終わりボタン、お釣りをお受け取りください。レシートをお受け取りください。
ครับ เอเรียบร้อยครับผม ซื้อของหมดไป หนึ่งร้อยแปดเยนครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเงินไทยสู่เบิ่งว่าคิดเป็นเงินไทยเราสิเป็นจักบาทนะครับผมว่าน่าซื้อได้แค่สามอย่างนะครับผม มีไข่แล้วก็มีเห็ดแล้วก็มีน้ำสานะครับ ไข่ไปไว้เห็ดไข่ลูกเขยกินกัน อ้าพลาดเป้าเลยว่ามันเนี่ย ถุงก็ได้ซื้อนะครับผมในราคาห้าเยนพอดีนะพี่น้อง ตกประมาณถุงละบาทบ่ถุงละบาทสองบาทบ่ฮอดบ่ผมก็บ่รู้กันว่ามันคิดจังได <laughs> มันคิดยากคิดจังซี่นะครับ มันบ่เต็มจำนวน นี่เรียบร้อย เออลืมลืมลืมเอาถุงก่อนครับ ลืมดึงเอาถุง เวลาผมมาซื้อของนะผมจะดึงเอาถุงซุ้มนี้เขาพร้อมเลย จาก สี่ห้าอัน บางอันก็เอาหลายอยู่ นะครับผม อันนี้เอาไปใส่พวกเศษอาหารนะครับ ทิ่มขยะเปียกนะครับผมพี่น้อง มันจะบ่ค่อยอันนั้น นะครับ ฮ้อนครับผม ใช่ว่ามาปีแรก ปีหนึ่งปีสองปีสามนี่กินน้ำกินน้ำกินน้ำสาญี่ปุ่นบ่ได้เลยครับผม มันมันบ่แซ่บแล้วมันเป็นจืดๆเนี่ยบ่เอาไปเอามากินไปกินมาติดแล้วพี่น้องแซ่บเสยนะครับผมแล้วก็เวลาอากาศร้อนๆจังซี้บอกไว้เลยว่า ดับร้อนได้ดีนะครับผมน้ำน้ำสาเนี่ยครับผมพี่น้อง แล้วก็คนญี่ปุ่นเขามักกินน้ำสาแล้วก็กินกินโซดาเดะ อีหลีเดะเขาว่าเขาเขากินโซดาแทนน้ำบ่เดะผมก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือกินคือกินโซดาเดะนะครับผม ของเรานี่บ่บ่ค่อยกินนะครับผมพี่น้องก็จำรู้ว่าสิกินเที่ยเนาะกินโซดามันก็สิกินว่า ล้างไส้ล้างนั่นล้างนี่แม่นบ่ล่ะนะครับผมแต่ว่าคนญี่ปุ่นน่ะ ผมแทบจะเห็นเขากินโซดาแทนน้ำเลยเดะบางคนน่ะนะครับผมแล้วก็กินกินพวกพวกน้ำสาจั่งซี้หลาย เอาซั่นล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับก็เป็นคลิป ตั้งใจว่าสิมาซื้อบักถั่วราคาถูกๆบักแตงราคาถูกๆผักราคาถูกๆแต่พอมาเบิ่งแล้วผักยังราคาสูงอยู่นะครับผมขนาดขนาดสวนผักนำไอ้คนไอ้บ้านเขานะครับผมพี่น้องสวนผักเขาน่ะบักถั่วบักแตงอิหยังโคตรหลายเดะผมคิดว่ามันมันน่ามันน่าจะลดราคาแล้วปกติปีกายปีก่อนที่ผมมาเบิ่งอยู่ซุปเปอร์นี่ราคา สามสิบเยนก็มีห้าสิบเยนก็มีบักถั่วได้กำบักใหญ่ครับผมบักแตงได้ถุงบักใหญ่สองร้อยสามร้อยอันนี้สองร้อยกว่าได้บักแตงสามหน่วยนะครับผมพี่น้องก็เลยว่าบ่บ่ซื้อเที่ยนะครับผมสำหรับรอบนี้ก็ มาเสิร์ฟราคาเบิ่งซื่อๆนะครับผมพี่น้องให้พี่น้องได้เห็นนำกันนะครับผม นะครับผมว่ามันราคามันเป็นจั่งใดนะครับผมราคาผักราคาอิหยังเขามัน ผมว่าอยู่ญี่ปุ่นนี่มันเป็นหน้ามันแล้วก็เป็นช่วงนะครับผมก็จั่งผักกะหล่ำนะครับผมช่วงมันระทึกมันมันก็ถูกนะครับผมช่วงมันถูกนี่หัวหนึ่งนี่ผักกะหล่ำนี่หัวละโลกว่าพอดีประมาณร้อยเยนนะครับผมช่วงแพงก็ประมาณสองร้อยเกือบสามร้อยเยนนะครับผมช่วงนี้ก็ถือว่าแพงอยู่นะครับผมมันแต่ว่าภายในเดือนหนึ่งน่ะเราเรามาซื้อของนำซุปเปอร์น่ะราคาจะบ่ส่ำเก่าจักเที่ยเดะพวกราคาผักนะครับผมเหมือนแบบว่าเขาเอามาเป็นล็อตเป็นล็อตน่าจะเป็นล็อตถูกล็อตแพงอิหยังซี้ประมาณนี้นะครับผมพี่น้องนั่นล่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถือว่าบ่ประสบความสำเร็จนะครับผมตั้งใจว่าสิมาซื้อบักถั่วซื้อบักแตงราคาถูกๆซื้อผักราคาถูกๆก็บ่มีอย่างที่คิดไว้นะครับผมพี่น้องจั่งใดเราก็สิจบไว้ส่ำนี้ล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับจั่งใดเราก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์ให้ผมแหน่นะครับผมผู้ใดยังบ่ได้กดติดตามนะครับผมพี่น้องกดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อนะครับผมแล้วก็กดไลก์ให้ผมพร้อมนะครับผมผู้ใดสงสัยอิหยังอยากถามอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้สามช่องทางพี่น้อง YouTube เพจ TikTok นะครับผมพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยม่อนซัง ชาแนลนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวกลับบ้านซะก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมดับร้อนด้วยชาเย็นๆ